ครับผมน้าหนุ่มบ้านบัวทองนะครับ จะออกตัวแล้วครับ เอากี่วิครับเนี่ยเอากี่วิครับ
11 ปลายๆครับ
11 ปลายๆนี่ ครับ ครับผมทางเปี่ยวมากนะครับแต่มีคนวิ่งนะครับแล้วก็รถทางมาเทสรถได้ไกลดีนะครับ ก็ไม่รู้หรอกครับแบบนี้ขอนั่งก่อนอายคนอายคน ก็ไม่รู้หรอกครับ จะอายอะไรอ่ะมันจะอายอะไรอ่ะมีอะไรต้องอายอ่ะ ชีวิตนี้หมดแล้ว อาย อายทั้งประเทศ ใครมาดูเนี่ยอายไหมผมถามหน่อย น่าแล้วดูคลิปผมทำไมอ่ะฮะ แล้วมาหาขำหัวเราะขำอะไร ไม่ได้ขำอะไรหรอก มาแล้วครับ มองกล้องมองกล้องมึงมองสิควาย กูก็ตอบแม่งเลย นะครับ ก็ได้อยู่นะอุ้ยทำไมควันเป็นอย่างนั้นนะควันสีดำ ควันสีดำนะครับไม่ใช่ควันขาว ก็แปลกมากนะครับ ไม่รู้ว่ารถเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ นะครับ ครับ เท่าไหร่วิ่งไปเท่าไหร่ครับ
ครับ402 เมตรครับ
ไม่ใช่กี่วิครับ
อ๋อ 11.9 ครับ
11.9 นะครับควันมึงดำของจริงนะเนี่ย
11.9
ครับ แล้วจะฝากอะไรไหมนะครับเนี่ย
ก็รถคันนี้ก็มีแค่เม็ดแต่งครับ
ครับผมแล้วก็อะไรอีกครับ
เม็ดแต่งแล้วก็แคมชาร์ป
ครับ
ก้านสูบ
ครับ <laughs>
แล้วก็ฝาสูบซิ่ง ของพี่ไก่ชิมวาว
นี่ยอมไหมครับ
ร้านพี่ไก่แล้วก็คันนี้ก็พี่ออฟเขาจัดให้แล้วก็
ครับผม
ลุงหนุ่มนนท์ลุงหนุ่มบ้านทอง
ครับทำอะไรครับใส่หัวเทียนใส่เปลี่ยนหัวเทียนให้
ก็คันนี้ก็ ลุงหนุ่มเขาก็จูนคาบูแล้วก็ ก็มีสเปซเฟรมใหม่
<laughs>
ก็ไล่เบานิดนึงครับ
อ๋อครับผมทำแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ของ ครับแล้วจะฝากอะไรกับรถคันนี้ไหมครับผม
ก็ปลายปีนี้อาจจะมีลงแข่งในงาน King of the Truck นะครับ
ไอ้เหี้ยพูดไม่อาย แข่งยิงวะเนี่ย
ของจริงดิเฮีย ไอสัตว์ถามเฮียอะไรแปลกๆแล้วมึงอ่ะ ไอ้ควาย
ไม่แข่งยิงครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับติดตามคลิปใน YouTube อ่ะเดี๋ยวผมจะคอยอัพไปตลอดนะครับผม
ชื่อคลิปว่าอะไรบอกไป
ชื่อคลิปว่าอะไรนะ
น้าหนุ่มบ้านบัวทอง
น้าหนุ่มบ้านบัวทองนะครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวดูดิ
ดูเหี้ยมึงอายเขาไหมเนี่ยอายทั้งประเทศ
เด็กช่างเด็กช่าง
อายทั้งประเทศช่างเหี้ยอะไรอื่นที่หายเลย
โชว์นาฬิกาดิจีช็อคเคยเห็นเปล่า
นี่ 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 จบคลิปยังเนี่ย